นี่เป็นบ้านพี่สาวคุณวายุครับ แล้วทั้งบ้านเนี่ยก็มีคุณวายุพี่สาวแล้วก็หลานชายหลานสาวอีก2 คน คุณกิตก็เป็นสามีพี่สาวคุณวายุเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าคุณวายุเขาเป็นคนใจร้อน เขาใช้คนแก้ปัญหา แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
แล้วตัวคุณกิตเองเนี่ยเขาก็เป็นคนเดียวที่หาเลี้ยงครอบครัวอยู่
ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆเนี่ยฮะ
เพราะพี่สาววายุ เป็นแค่แม่บ้าน ส่วนคุณวายุเองเขาก็ไม่เคยมา
ผมมา
ช่วยเหลือจุนเจืออะไรในครอบครัว แต่ว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยที่อยู่เนี่ย
นำเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตา
ก็เป็นของแดง
พระโพธิญาณเถระ วงเล็บชานะเพื่อนๆนะ หลวงพ่อชารุ่นแรกของท่านนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยฮะรุ่นแรก25 กุมภาพันธ์ 2518นะเพื่อนๆนะ นำมาเพื่อนๆได้ชม นี่ฮะ สวยงามมากเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่นิยมนะเพื่อนๆนะ
ดูดาวครับ ผมส่งแบบที่ส่งหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองอะดาววิ่งไปได้
ไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวดูดาวจะไม่สบายนะครับ
นะครับ
พี่วิดาขับรถมารับแล้ว
คมชัดสวยงาม เป็นเหรียญที่แกะแบบแม่พิมพ์ได้สวยงามมากนะเพื่อนๆนะ นะฮะ หลวงพ่อชา เป็นเหรียญที่สุดยอดอีกเหรียญหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ผมขยายให้กว้างๆให้เพื่อนๆได้ชมถนัดนะ ฮะ
ผมให้คุณ เพื่อให้ผมออกจากชีวิตหนูดาว จะว่าแบบนั้นก็ได้คุณวายุ
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละเพราะเริ่มปิดผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเค
คณะศิษย์สร้างถวายนะเพื่อนๆนะ
ขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ปวดหัวเบลล่าพาราปวดประจำเดือนเบลล่าพาราปวดหลังเบลล่าพาราปวดฟันปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยจากไข้หวัดเบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง7ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพาราเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หูเหรียญด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆนะ
28 กันยายนนี้
เจาะเราปิ้นมากเลยนะเพื่อนๆ นะฮะ ขอบตัดก็จะ นะฮะ ละเอียดละเอียดนะเพื่อนๆนะตัดครึ่งหนึ่ง นะฮะ ตัดครึ่งหนึ่งทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ครับ แต่ ผมสะสมเหรียญนะเพื่อนๆนะผมต้องดูตัวหนังสือนะฮะ ตัวหนังสือว่าแกะออกจากบล็อก
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
เหล็ก นะฮะ
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเติมประโยชน์กับธัญพืชที่หลากหลาย
ว่าแกะสดไหมนะเพื่อนๆ ส่วนตัวตัดนี่ผมไม่ค่อยสนใจนะเพื่อนๆนะ
ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
เพราะผมสะสมเหรียญ นะฮะเราจะดูตัวหนังสือ แล้วก็พื้นผิวของเหรียญแล้วก็หูเจาะ นะฮะ นี่เป็น นักสะสมท่านอื่นผมไม่รู้นะเพื่อนๆนะสำหรับผมนี่ผมจะดูตัวหนังสือแล้วก็ดู
ยี่พลแบร์มาช่วยแล้ว
พิมพ์ ดูภาพรวมของเหรียญนะเพื่อนๆนะแต่ละเหรียญที่ผมจะซื้อนะฮะแล้วก็ศึกษาเหรียญจาก YouTube ก็มีส่วน นะฮะ
ขั้นสุดลอรีเอ
สวยงามมากครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่แกะแม่พิมพ์ได้สวยงามมากครับและเป็นที่นิยมนะของนักสะสม
ทำไมหมอโกถึงไม่พูดเรื่องที่คุณรู้ล่ะคะ
ก็พอสมควรนะเพื่อนๆครับก็ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกด Subscribe นะเพื่อนๆนะกดแชร์ ยิ่งดีเลยเพื่อนๆก็กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็มีเวลาพอสมควรนะฮะ5 นาที 6 นาที ให้เพื่อนๆได้ดูเหรียญที่นิยมนะฮะ เนี่ย เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญเหนือของหลวงพ่อชารุ่นแรกของท่านนะพระ เนี่ยฮะ พระอาทิตย์ พระ โพธิญาณเถระนะเพื่อนๆหลวงพ่อชา เป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ ในงานฌาปนกิจ โยมแม่ชี พิมพ์นะฮะช่วงโชตินะเพื่อนๆนะ วัด หนอง ป่า วัดหนองป่านงนะเพื่อนๆนะ วัดหนองป่าพง อุบลนะเพื่อนๆนะฮะ วัดหนองป่าพงอุบล ก็ผิด ตกก็กราบขอประทานอภัยนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดี